สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้สาวสล็อตนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกมสาวถ้ำนะ หรือว่าขุมทรัพย์แห่งแอตเทคเนี่ยค่ะเออ มาเริ่มกันเลยวันนี้ เปิดเทอร์โบเลยอะ ทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะคะ ปรับ bet สัก ห้าบาทก่อนอะ auto ไปเลยสามสิบครั้งนะคะ มาดูกันซิสาวถ้ำจะหมานไหมวันนี้ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะ กดให้ด้วยเด้อ เอาได้ลุ้นเข้าฟรีตั้งแต่เริ่มเลยท่านผู้ชมมา ได้ลุ้นเฉยๆนะคะ บ่เข้าบ่หยังบ่ได้ลุ้นตัวอะไรเลย มาหลอกให้ดีใจเฉยๆนะโอ้ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ มีโอกาสก็แชร์ให้ด้วยเด้อ ผู้สาวสล็อตคนดีคนนี้นะคะ พูดคุยได้ทุกเรื่องเลยนะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ มาทำความรู้จักกันได้เลย จ่ายน้อยแต่จ่ายนะ <laughs> ก็ยังดีนะคะที่ยังจ่ายเด้อ ช่วงนี้ก็จะแบบ เข้ามาเล่นสาวถ้ำบ่อยๆหน่อยนะคะพี่ๆค่ะ ใครที่ชอบเล่นหรือชอบดูสาวถ้ำเป็นประจำแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นะ เวลาลงคลิปจะได้มาดูใหม่ๆสดๆเลยนะคะ มาได้ลุ้นเข้าฟรีอีกหนึ่งแมตช์เมื่อกี้ไม่ได้นะ มาลุ้นอีกหนึ่งรอบเออ เอาได้ลุ้นต่ออีกท่านผู้ชม ลุ้นต่ออีกมาแล้วมุดจึ๊บ มาช่องว่างเยอะแยะบัตตานี ช่องว่างเยอะแยะได้ต้องเข้าแล้วไหม เออเรียบร้อยจ้า เข้าฟรีสวยๆไปเลยจ้ะ ผู้สาวถ้ำในที่ผู้สาวถ้ำผู้สาวสล็อตนะ มากับผู้สาวถ้ำนะคะ <laughs> ไปทั่วไปที่อีหลีเด้อ ติดอะไรเออได้แล้วได้แล้วได้ละหนึ่ง นี่ได้อีกสิบบาทนะคะ ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ คูณสิบแล้วนะคะเหลืออีกห้าครั้งเด้อ นี่ คูณสิบสี่ ติดฟรีในฟรีไปเลยก็ดีนะคะ อุ้ยพูดเล่นๆเลยมาจริงอุ้ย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 ได้ลุ้นนะผู้ชม ฟรีในฟรีไม่เอาเอาเรียบร้อยจ้า ฟรีในฟรีสมพรปากอุ้ย ห้าตัวเลยท่านผู้ชมได้หมุนฟรีอีกสิบสองครั้งนะโอ้โหจุกจุก จุกจุก ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างนะคะ โอ้โห ดวงดีจัดวะ มาถูกเวลาถูกจังหวะไงนะผู้ชมใครอยากรู้เวลาดีๆนะคะตามไปได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยเด้อ บอกว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยนะคะมาจากผู้สาวสล็อตเด้อ บอกชื่อช่องไปเลยเขาจะรู้เลยนะคะว่าคือกลุ่มอะไรนะเออ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะพี่ๆขา เข้าไปพูดไปคุยไปอวดไปขิงกันได้เลยเด้อ คูณยี่สิบหกแล้วจ้า เหลืออีกตั้งหกครั้งนะคะ ยังได้อีกอุ้ยอารมณ์ดีวันนี้ อารมณ์ดีนะคะบวกมาแล้วห้าร้อยบาท คุณเรามาที่ห้าร้อยบาทนะตอนนี้ก็บวกมาแล้วเด้อกำไรแล้วจ้า สวย อีกสามครั้งนะคะสามครั้งกับคูณยี่เอ้ยคูณสามสิบสองไปแล้วท่านผู้ชม ขออีกสักทีเถอะนะครั้งสุดท้าย คูณตั้งสามสิบสองแล้วอะ ติดให้สักบาทหนึ่งไม่ได้เนาะ ออโต้นี้ปรับเบ็ดอีกนะคะ ปรับซักเบ็ดแปดบาทอะ ออโต้ไปเลยสามสิบครั้งค่ะ เข้าฟรีไหม อุ้ยไม่ได้ลุ้นเลยนะคะ พี เค เข้าไหมแถวสอง เอาผิดที่ไปเข้าแถวแรกซะงั้นนะคะ เดี๋ยวเราปรับเบ็ดอีก อุ้ยเข้าฟรีก่อน ก่อนจะไปปรับเบ็ดเข้าฟรีก่อนนะคะไปเลยสิบครั้งอ่ะ scatter สี่ตัวนะเออ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะช่องมิลลิสล็อตเด้อ เว้ยมิลลิสล็อตพะนะ ลงช่องฮะช่องผู้สาวสล็อตเว้ย หลากหลายช่องหลากหลายสไตล์เลือกชมกันได้เลยนะคะ ช่องผู้สาวสล็อตอันนี้ สล็อตคือกันนั่นแหละนะคะ ใครอยากพูดคุยส่วนตัวตามลิงก์ข้างล่างมาได้เลยเด้อมีเฟซส่วนตัวให้แล้วนะคะใต้คำอธิบายใต้คลิปมาลุ้นเข้าฟรีก่อน เข้าฟรีก่อนปึ๊บปึ๊บเอาเรียบร้อยจ้า เข้าฟรีแล้ว โอ้ยังยังเมื่อกี้นี้แตกเจเฉยๆนะคะ โอ้ยตาลายหมดแล้วเห็นทองทองนี่ก็ว่าเป็น scatter ไปหมดแล้วนะคะ อู้เลยโอ้เลยนะคะ เหงาเลยนะคะนึกว่าแบบโอ้เรียบร้อยแล้วเข้าฟรีแล้วอะไรเงี้ย ฟรีในฟรีอีกอย่างเงี้ย ไม่เจ๋งเลยไม่เท่เลย ครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย อู้พันสองนะคะ เสียดายอ่ะอันที่ให้ลุ้นฟรีในฟรีตั้งหลายรอบไม่เข้าเลย ปรับ bet ขึ้นอีกฮะเอาตา bet ยี่สิบนะคะ auto ไปเลยสิบครั้งจ้ะ มีหลากหลายช่องหลากหลายสไตล์ให้เลือกสรรแน่นะคะเข้าไปดูได้ที่หน้าช่องเลยแล้วก็คลิกที่แถบช่องนะคะก็จะมีมากมายหลายช่องเลย <coughs> ใครที่ชอบการร้องเพลงฟังเพลงอย่างเดียวก็มีนะคะ มีแบบร้อง cover ไปด้วยเดี๋ยวเออทำเป็นเล่นไป ฉันมีนะคะ <laughs> ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยเด้ออันนี้ช่องผู้สาวสล็อตนะจ๊ะเออ ผู้สาวอะใช่ปะ ก็พูดอีสานได้ด้วยนะอาจจะพูดไม่คล่องเท่าไหร่ พูดได้อยู่นะ นี่เอาสวยๆก่อนนี้จ้าว่าหมดออโต้นี้จะไปแล้วอุ้ยพันเก้าโอ้โหเข้าฟรีเลยไหม เข้าฟรีแล้วไหมแบบนี้ อืมอือฮึ ต้องเข้าฟรีแล้วไหมล่ะ ไม่ได้ลุ้นเลย นึกว่าจะไหลลงมาทีเดียวสองตัวไปเลยนะคะ สามครั้งสุดท้าย นึกว่าจะเข้าฟรีแบบเฮือกสุดท้ายให้หน่อยก็ไม่เข้านะคะ ไม่เป็นไรวันนี้อาก็ยังบวกนะสเต็มอยู่นะแม่ ทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะคะกลับไปที่หกพันสามนะเออเบ็ดยี่ก็หมานเบ็ดอะไรก็หมานแม่เอ้ย แบบ ออโต้อะจะหมานถ้ากดเองไม่ค่อยหมานนะสำหรับส่วนตัวของอีฉันเองนะคะผู้สาวสล็อตคนนี้ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยเด้อไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ